เบลเลอร์เลยครับผมอยู่ที่ บนข้างบนครับผมวันนี้ หามิมด้วยหาหนูด้วยได้หนูไป4ตัวนะครับเป็นหนูหวายหนูท้องขาวครับผม โอ้แต่หนูเยอะครับผมยิงไม่ค่อยถูกครับ เลยจะซัดมิมกันแล้วครับผม เจอไว้2ลังครับผมไป
ไหนวะกูแย่
ผมขอตีก่อนครับ
อ้าวหารังมีต่อยต่อย
เอาลงมาแล้วครับผมโดนไป2แม่ที่แขนครับดุครับผม โอ้โหหัวน้ำสุดยอดครับไหนดูดิ นี่ครับผม หัวน้ำปิดตาสวยครับผมในหลอดรวงนี่ก็น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกลังครับผม มาถึงลังที่2ครับนี่ครับ ไปครับขอตีครับผม
กูไปรอรถแล้ว
ออกมาแล้วครับผม ลังอ่อน ถอด2เที่ยวครับผม3เที่ยวครับไม่ใช่2เที่ยว หัวน้ำมีนิดๆครับผม โอ้ย ร้อนครับผมเหงื่อเต็มตัวขับเหนื่อยหน่อยครับผม ขับยิงหนูมาด้วย <laughs> ได้หนู 4-5 ตัวครับผม ไปครับ มาถึงมิมแล้วครับผม นี่ครับมิมที่ได้มาครับผม แจ่มนะครับดูรังน้อยครับผม <laughs> สวยน่ารักนะครับหัวน้ำสุดยอดนะครับ แล้วเนี่ยหนูที่ว่ายิงมานะครับ <laughs> 4 ตัว 4 หรือ 5 ได้4ตัวนะครับเป็นหนูหวายหนูท้องขาวอะไรประมาณนั้นครับหนูเยอะครับแต่ยิงไม่ถูก ฝีมือไม่แม่นนู่น คนนู้นไม่แม่นเลยนะ <laughs> ยิงหนู ยิงโดนตัวหนูไม่อยู่
มันกระเด็นเนี่ย
ครับผมยิงหัวอย่างเดียวนะครับกิ่งไม้มันเยอะครับผม ยิงยากเนาะเป็นยางหนังสติ๊กไม่ใช่ปืนยิงหนูด้วยหนูเก็บใส่รถได้ไปบ้านเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาอีรังนู้นต่อ
จะไปตีผึ้งต่อ นะครับ
ไปเอาอีรังนู้นด้วย วู้
เนี่ยครับ ที่ได้ สุดยอดครับผม ไปครับ
พอยิงถึงกระดูกเลย
กลับบ้านก่อนครับผมไปเตรียมตัว นะครับ ตีมาแล้วครับผึ้ง
ได้
นี่ครับผมลัง
อันนั้นต้องให้โยใส่อ่ะ
ได้แค่นี้ครับผม
ป้าเอ๋ใส่ได้
อันนี้หัวน้ำครับผม
ไอ้คู่สีน้ำเงินพ่อไปใส่อยู่ยังไม่ได้บอกไอ้คิงเลย
<laughs> ได้หน่อยเดียว แหมกะว่า หัวน้ำใหญ่นะครับ
เดี๋ยวให้มันน่ะไหนคิงหน้าใส่ได้
โอ้แต่ตัวติดมาเยอะหน่อย แต่ลังอ่อน
ไอ้หมอเต้นหน่อยสิ
สวยเหมือนกันครับผม
ไอ้หมอเต้นโชว์หน่อย เดี๋ยวตีมิมา
ครับก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ฮะ
อันนี้หัวน้ำไปเอาไปเก็บครับผม
หายแล้ว
ไปครับ
นี่ฟังอยู่ฟังมันอยู่แค่ปลายนี้
สวัสดีอีกวันครับผม มาซ้ำตรงที่ว่ายิงหนูไป4ตัวครับ
กูปล่อยแมวแล้ว
2ลังคู่ครับผม อีกลังนู้นสูงครับนู่นครับเห็นครับเบลเลอร์เลยครับผม เห็นดำๆนู่นครับผม
รังนกกระจาบ
นะครับ แล้วนี่อีกรังครับผมใหญ่ โอ้โหเดี๋ยว
ใส่พอกัน
นี่ครับผม อยู่ต่ำๆเดี๋ยวผมจะเอารังนี้ครับผมแต่รังนู้น ไม่เอาครับผม สูง นู่นครับผม นู่น ไปผมขอตีรังล่างเลยครับผม
มันจะขึ้นไปตัดยังไง
เอาออกมาแล้วครับลงมาแล้วครับผมนู่นครับ เจ้าตัวเล็กถือ สวยครับผม
อย่าไปเป่าสิไกลมันจะเห็นอยู่
ไหนดูหัวน้ำที่หนูหัวน้ำปิดตาสวยครับคุ้มครับผม สวยมากเจ้าตัวเล็กไม่ให้เข้าไปแล้วครับต่อไปนี้
อย่าไปถืออย่างนี้
อันตราย ช่วงนี้
เอามาค่ะ
ไปครับผม ไปดูใหม่นะครับ
นกเสียดายรังนี้
แม่แต่เสียดายรังนู้นครับผมเอาไม่ได้
ใหญ่มากด้วย
<laughs> มันยื่นไปทางกอไผ่เขาด้วย ถ้าเราการลงมาเดี๋ยวจะมีปัญหาขึ้นเนาะ ไปครับไปดูที่ใหม่ครับผม
รุ่นที่แล้วอ่ะ
มาเจอนี่อีกรังครับผมเมื่อกี้ก็เจออีกสองรังแต่ไม่ได้ถ่ายครับ
ที่ไฟไหม้
อันนี้ไฟไหม้จะมีน้ำเปล่ายังไม่รู้ครับผม นี่ครับผมอยู่ต่ำๆรังเบลเลอร์เลยครับผม
มีน้ำให้กิน
ไปครับเดี๋ยวขอลนดูก่อนครับผม
นี่หัวน้ำเต็ม
หัวน้ำปิดตาครับผมแต่รังผมจะไม่เอาครับผม รอยไฟไหม้ตัวตายเลยครับผม ไปเดี๋ยวผมขอตัดเอาน้ำก่อนครับ
น้ำปิดตาเลย
เอาออกมาแล้วครับผมน้ำปิดตาสวยครับผม
แต่โดนเผาไปหน่อยนึง
สวยงามนะครับนู่นรังผมพลาดไว้งั้นครับผมอยู่ครับเดี๋ยวก็ฟักออกไป ไปครับผมไปหาใหม่ครับผม สรุปไม่เจอเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปดูฝั่ง ที่ผมยิงหนูกันเมื่อวานมันยังมีอีกฝั่งยังไม่ได้ดูกัน นะครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่นต่อ เจอหนูก็จะเอาหนูกัน นะครับ ไปครับ ไปดู ฝั่งโน้นดีกว่า พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับผมถือ เดินหาจะเหยียบมิมอยู่แล้วครับผม เห็นตัวเข้าตัวออกพอดีนี่ครับผม ไม่ใหญ่ครับ เมื่อกี้ก็ตีไปลัง ไม่ได้ถ่ายครับผม อยู่ข้างในเลยครับผม นู่นเลยครับ นี่มิมครับผม มัวขับยิงหนูกัน ช่วงนี้ไม่ค่อย <laughs> ดูมิม ไปครับเดี๋ยวขอตีก่อนครับ จะเหยียบมิมอยู่แล้วครับผม
อ่ะจัด
พอดีพี่มาพอดีจะจัดเองครับผม ให้เลย ผมเอาควันใส่ไปแล้วครับผม เอาควันใส่ไปแล้วครับผม <laughs> หัวน้ำสวยไหมพี่
เต็มอ่ะ
เต็ม
ปิดตา
ดูนะครับ ให้เขาตี เขย่าแบบไง นั่นแล้วโอ้โหรังแก่ <laughs> สวยปะ
ใส่น้ำหวานติดตาอยู่
โอเคครับไปครับผม
มา
ต่อยหน้ากากเลยเห็นไหมล่ะ
อืม
<laughs> ไป เดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม
ตัวหน้ากาก เฮ้ยมาต่อยหัวตัวเองอีกแล้ว
<laughs> ต่อยวะ <laughs> ต่อยแต่บัวเลยครับ <laughs> ไปครับ สวัสดีอีกรอบครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วครับ พอดีเดินมาดู กอไผ่ที่ปลูกไว้ครับผม ว่า แตกไปถึงไหนครับผมนี่ครับผมปลูกไว้ 4-5 กอครับผมเป็นไผ่หวานครับผม ปลูกไว้โอ้โหแต่ ป่าขึ้นรกหมดเลย ยังไม่ได้ถางเลยครับผม เนี่ยครับไผ่ที่ผมปลูก นะครับ เลย เดินดู กอไผ่ไปเรื่อย เฉียวมิ้มครับผม หลังไม่ใหญ่ นะครับ เนี่ยครับผม โห งูอะไรตัวเบ้อเลยเลื้อยเป็นงูแม่ถ่ายให้ดูไม่ทันซะแล้ว
กิ่งดงมาเลย
เนี่ยครับ หลังน้อย เนี่ยครับผม <laughs> ไอ้ มิ้ม เนี่ยครับผมแต่หัวน้ำมันโตครับ ที่ผมคั้นน้ำผึ้งแล้วมันไปกินเรื่อยเลย นะครับ แปลก อยู่ต่ำๆเอา <laughs> มือหักเอาได้เลยไปเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับผมขอดูว่าใช้ได้ยังนะครับ ไปครับ อ่ะสรุปไม่เอาครับผม หลัง รอให้มันมีก่อนครับผม ไปครับ
ไปดูรังเล็กกันนะ
เมื่อกี้งูอะไร เลยไปตัวอย่างใหญ่เลยครับผม
กิ่งดงหรือเปล่า
มันโลกครับผมฝนก็ไม่ตก ไม้ไผ่มันไม่ค่อยแตกครับผม เนี่ยครับผม ไปเดี๋ยวให้ไปดูอีกกอครับกำลังเริ่มแตกหน่อออกมาอีก ฝนก็ยังไม่ตกเลยที่นี่ ไปครับ อ่ะนี่อีกกอครับผม เริ่มกำลังแตกหน่อ เพิ่งปลูกครับผม นะครับแล้วก็ปลูกทางชายถนนนู้นอีก2กอนะครับ แล้วก็ เขา รุ่นนั้น เขาฟัน ไอ้รั้วนะครับผมเขาฟันหมก กอไผ่ผมแล้วก็จุดไฟเลยตายไป2กอนะครับตอนนี้เหลือ5กอเองนะครับ ไปครับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ยังไม่รู้ว่าจะไปทำคลิปอะไรครับผมมิ้มก็เริ่มหายากฝนก็ไม่ตก นะครับพรุ่งนี้อาจจะไปหาปลาถ้ามีปลาเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับผม ปักเบ็ดก็ <laughs> หยุดมั่งปักมั่งไม่ค่อยได้ปลา แต่ปลาไหลนะครับ ไปครับสวัสดีครับผม